อ้าวนี่อะไร
โอ้ยังแย่
เอาละ ความพอดีนะ ถ้าสั่งเล็กกว่านี้จะ มันมันมันไม่ค่อยเหมาะอะไร ตัวใหญ่สุดเลย ครับ
อ่ะ
ภาพรวม อันนี้ มันคือตัวอะไร
ลงน้อยไม่เห็น
มันคืออะไรไม่รู้ <laughs> หรือที่ที่เปิดขวดหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวค่อย เช็คดูอีกที
เขาแถมให้หรือเปล่า
มีมาด้วย นี่นะครับ สภาพภายนอก ประมาณนี้ ตรงนี้มีรอยนิดนึง เดี๋ยวให้ดู นี่นี่นี่เห็นไหมขาวขาว ขาวนิดนึง
ไม่เป็นไร อันนี้ไม่มีผลต่อการใช้งาน
อ่านี่นี่นี่มีรอยขูด
อาจจะเป็นตอนขนส่งก็ได้
อืมรอยขูด
ตูดเป็นไงตูด
ด้าม
ตูดแตกไหม โหหนักที่หายเลย
ดูครับ ตูดสวยครับ ไม่มีริ้วรอยครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะ ตูดเนี้ย นี่ครับมาดู ตัวปลดดึงลงก่อน ดันลงแล้ว ขึ้น ดันดันลงอย่างนี้ร้านน่ะเขาเขาให้เอาอย่างนี้เนี่ย กดลงแล้ว ดึงออกมานิดนึง เปิดทางแทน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  อืม มีแถมตะกร้า
ไหนอะที่กั้นอะ
กั้นอยู่นี่ เนี่ยแหละ
ที่ซื้อตัวใหญ่เพราะอยากได้ที่กั้นนะคะแค่นั้นเลยไม่มีอะไร
อืม ปกติสามห้าลิตรก็โอเคนะแต่นี่ก็น่าโอเคมันไม่ใหญ่มากนะ
ไม่ใหญ่หรอก
สำหรับเรา
body มันใหญ่เฉยๆข้างในมัน
อืมมันหนามากเลยครับดูครับ
เล็กนิดเดียว
มันหนามากเลยนะดูนี่ สามนิ้วเนาะ
อืม
อืมก็ได้ที่ที่กันมาด้วย อันนี้ซื้อแยกนะครับ ที่กั้นนี้ซื้อแยกนะราคา สองร้อยกว่าบาทสามร้อย ซื้อจากทางร้านเลย ก็มีตะกร้ามาให้
แพงขนาดนี้ก็ไม่แถมเนาะ
อืม ที่วางแก้วเนี่ยตรงนี้รูนี้เอาไว้ที่วางแก้ว แต่ไม่ได้ซื้อมานะครับ โดยรวม ก็ประมาณนี้ ขนาด สองฝ่ามือได้ ไม่ได้วัดให้ดูนะ ตะกร้าก็ประมาณนี้ จะแช่น้ำแข็งแช่ผักแช่ของกินก็ แยกเป็นสัดส่วนโอเคเลย เมียชอบครับอย่างนี้ตามใจเมีย นี่นะครับโลโก้เขาครับ หมีไม่สามารถทำลายได้นะตัวนี้นะ นี่ครับ ชัดๆ Alaskan ขนาด สี่สิบห้า นี่นะครับ สี่สิบห้า เท่าที่ดูรีวิวก็ใหญ่กว่า สามสิบห้า นิดนึง มีที่ล็อก นะ กลัวเครื่องดื่มหายก็ล็อกไว้ตรงนี้ มีที่ล็อกสองที่
มันขโมยเครื่องดื่มของจ้าขโมยล้างน้ำแข็งแหละจ้าไป
อืมเขายกลังไปเลยนะ อ่านี่นะอันนี้เป็นยางเนาะ นี่นะครับ ก็หนักพอสมควรใส่ของแล้วคงต้อง ช่วยหิ้วกันสองคน โอ้โหอันนี้ต้องกดลงก่อน เปิดง่ายนะ ก็ประมาณนี้ ลึก อืมดูไม่ชัด โอเค ซื้อของทั้งทีเล่นตัวใหญ่ไปเลย <laughs>